3 2
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live เช้าวันพุธที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ เช้าวันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Warren Buffett ครับ ตำนานแห่งนักลงทุนระดับโลกที่สร้างชื่อเสียงของการผู้ที่สามารถลงทุนได้กำไรตลอดจนกลายเป็นคัมภีร์ ทุกคนต้องตาม Warren Buffett เมื่อวานนี้เขาประกาศยุติบทบาทแล้วครับ ส่งไม้ต่อ วัย 95 และบอกว่า ต่อไปนี้ผมจะเงียบเสียงลงแล้วครับ จะไปอย่างเงียบๆครับ ส่งไม้ต่อให้คนที่มาแทน และ จะ ไม่ แสดงบทบาทอะไร ปล่อยให้ CEO คนใหม่ของบริษัท Berkshire Hathaway เป็นคนทำหน้าที่บริหารพอร์ตโฟลิโอการลงทุนของลูกค้าต่อ จะก้าวลงจากความรับผิดชอบในชีวิตประจำวัน แต่ก็ยังอาจจะให้คำแนะนำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าประสบการณ์อย่างเขานี่ หาคนจับตัวยากอยู่แล้ว จะเกษียณจากตำแหน่ง CEO ของบริษัทในปลายปีอ้าวก็เหลืออีก2 เดือนนี้เองนะครับ ฉะนั้นเขากำลังไป การสืบทอดตำแหน่ง มาจากรายละเอียดจดหมายประจำปี เพราะว่า Warren Buffett นี่มีความสามารถอย่างหนึ่งคือ เขียนจดหมายเล่าให้ลูกค้าคนที่เอาเงินมาให้เขาบริหารให้และมีกำไรตลอดเนี่ยจากการ ลงทุนซื้อหุ้นที่ไม่เคยขาดทุน หรือมีขาดทุนบางครั้งแต่ท้ายที่สุด บรรทัดสุดท้ายคือมีกำไรครับ และบอกว่าจดหมายประจำปีต่อไปนี้จะเขียนโดยคนอื่น คนนั้น ที่จะมาแทนชื่อเกรก อาเบลครับ ซึ่งโอ้โห ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาบอกว่ารองเท้า ที่ เกรก อาเบลจะมาสวมเนี่ยมันใหญ่มาก ฉะนั้นเท้าของคนที่มาสวมต้องใหญ่พอด้วย บทบาทที่เหลือของ Warren Buffett แม้จะก้าวลงจากตำแหน่งบริหารนะครับ แต่ก็ยังคงถือหุ้น Class A ของบริษัท Berkshire อยู่นะครับ ยังถือหุ้น Class A อยู่ ก็แปลว่ายังมีบทบาทยังมีเสียงในการโหวตสูงพอสมควรเพื่อให้ผู้ถือหุ้น ที่มีความคุ้นเคย กับผู้ที่สืบทอดตำแหน่งให้สร้างความคุ้นเคยก่อนค่อยๆถอยแต่ไปเงียบๆแล้วครับ ยังอยู่ข้างหลังแล้วครับ แล้วก็ยังจะเขียนจดหมาย ขอบคุณพระเจ้าประจำปีต่อไปจะเน้นถึงกิจกรรมการกุศลต่อไปนี้จะหันไปทำงานการกุศลเป็นหลักครับ แต่ก็ยังไม่วายทิ้ง คำเตือนเอาไว้สำหรับ แฟนๆทั้งหลายอย่าโลภอย่าโลภ จดหมายถึงผู้ถือหุ้น มีการเตือนที่สำคัญเกี่ยวกับความโลภขององค์กร วอร์เรนใช้คำว่า corporate greed หมายความว่าพวกบริษัทยักษ์ๆเนี่ย บริหารโดยนัก บริหารที่ดูแต่ผลประกอบการไตรมาสต่อไตรมาส ไม่มองระยะไกล ก็มักจะโลภด้วยเห็นอะไรคิดว่าได้แน่ก็กระโจนลงไป ไม่รอบคอบไม่ดูพื้นฐานจริงๆขาดทุนย่อยยับก็มี Warren Buffett บอกว่าข้อกำหนดในการเปิดเผยค่าตอบแทนของผู้ บริหาร กลับส่งผลในทางลบหมายความว่าพวก CEO พวก COO บริษัทยักษ์ๆเนี่ยได้เงินเดือนมหาศาลผลตอบแทนมหาศาล แต่ปรากฏว่าการที่ให้ค่าตัวแพงๆนี่แหละมันส่งผลลบ อย่างมหาศาลเพราะว่ามันไปกระตุ้น ให้ มีการแข่งขันเพื่อรับ ค่าตอบแทนสูง บอกว่ามันเป็นเรื่องของความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันความโลภบอกว่าเดินเคียงคู่กันนะใช้คำว่าความอิจฉาและความโลภเนี่ยสองตัวร้ายเนี่ยมันไปด้วยกันนะฉะนั้นคำแนะนำของ Warren Buffett สำหรับ CEO ในอนาคตด้วยนะครับ บอกว่า บริษัท Berkshire หมายความว่าเขาจะแนะนำ คำแนะนำที่ให้กับคนที่รับไม้ต่อเนี่ยหลีกเลี่ยงผู้บริหารสูงสุดในอนาคตที่ต้องการเกษียณตัวเอง อายุ เร็วเกินไป แกบอกว่า65นี่ยังเร็วเกินไปนะไม่ควรจะเกษียณอายุ60 65ก็ตัวแกเกษียณอายุ95นี่ครับ แล้วก็ไม่ควรจะมี CEO ประเภทรวยแบบเรียกร้องความสนใจหมายความว่า CEO ที่เฮ้ยไอ้รวยแล้วเห็นไหม ซื้อรถแพงๆมีอพาร์ตเมนต์แพงๆกลาง เมืองใหญ่ๆอย่างนี้บอกว่า ไม่เอา CEO ประเภทต้องการแสง ต้องการให้รู้ว่าข้ารวยประเภทโชว์อวดรวยนี่น่ากลัวมาก หรืออีกประเภทหนึ่ง CEO ที่ต้องการสร้างอาณาจักรตัวเอง สร้างอาณาจักรตัวเองไม่สนใจ ว่าจะสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมา แล้วต่อไปนี้ วอร์เรนบอกว่าจะทุ่มเท งานกุศลครับ ประกาศว่าจะบริจาคหุ้นคลาส B ของ Berkshire ที่เขาถือเนี่ย 2.7 ล้านหุ้น 2.7 ล้านหุ้น มูลค่าประมาณณราคาหุ้นวันนี้ 1,300 ล้านเหรียญ โอ้โห พันเหรียญนี่ก็เท่าไหร่แล้วล่ะ 30,000 กว่าล้านบาท 32,000 ล้าน นี่ 1,300 ล้านเหรียญ จะให้กับมูลนิธิครอบครัว 4 แห่งครับ ที่ดำเนินการโดยลูกๆของเขาเองนะวอร์เรนมีลูก 4 คนและมีมูลนิธิ 4 แห่งให้ลูกๆบริหาร เพราะว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาที่ warren buffett เคยให้เอาไว้ เมื่อปี 2006 ว่าจะมอบหุ้นที่เขาถือไว้ในบริษัท Berkshire ทั้งหมด ให้กับการกุศล ฉะนั้นถ้าวิเคราะห์ว่า ปรมาจารย์ทางด้านการลงทุนอย่าง warren buffett เมื่อถอยไปแล้วแล้วก็บอกว่าจะเงียบเสียงลงเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าแกเป็นมากกว่าแค่การเกษียณอายุนะครับ การตัดสินใจครั้งนี้แต่เป็นการประกาศการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยก็ว่าได้ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผลัดใบครั้งใหญ่ของบริษัท Berkshire Hathaway และ โลกลงทุนทั้งหมดก็จะเปลี่ยนด้วย เมื่อ Warren Buffett เดิน ออกไปจากเก้าอี้ก็แปลว่าเป็นการ เปลี่ยนทั้ง ตัวบริษัท CEO บริษัทและโลกของการลงทุน เพราะจะมีใครเปรียบเทียบกับแกก็ไม่ง่ายทีเดียว แต่ต้องถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่นนะครับ เขาเรียกว่าเป็น smooth succession บอกว่าจะ ไม่เขียนจดหมายประจำปี ต่อไปนี้จะไม่เขียนจดหมายประจำปี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ Warren Buffett สื่อสารกับผู้ถือหุ้นและสาธารณชนมาตลอด 60 ปี ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่ายุคของ เทพแห่งการพยากรณ์ แห่งโอมาฮาคือชื่อเมืองเขาน่ะ เทพพยากรณ์แห่งโอมาฮา ในฐานะผู้นำองค์กรกำลังจะสิ้นสุดลง และการส่งมอบความรับผิดชอบในการสื่อสารหลักนี้ ก็จะให้กับเกรก อาเบลเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นในตัวผู้สืบทอด เพราะว่าคุณจะส่งต่อเนี่ยคุณต้องให้ผู้ถือหุ้นทุกคนมั่นใจ แล้วคุณก่อนอื่นคุณต้องแสดงความมั่นใจใน CEO ใหม่ซะก่อน เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ถือหุ้น ยอมรับผู้นำคนใหม่ ยังมีแน่นอนต้องทิ้งท้ายเอาไว้ส่งท้าย วิพากษ์วิจารณ์ครั้งสุดท้าย บัฟเฟตใช้เวทีสุดท้ายในการวิพากษ์วิจารณ์วัฒนธรรมองค์กรสมัยใหม่ ที่เน้นความโลภและการแข่งขันด้านค่าตอบแทน เตือนคำเตือนของเขาคือ greed corporate greed ความโลภขององค์กรและการพยายามหลีกเลี่ยง CEO ที่ต้องการรวยแบบเรียกร้องความสนใจ โชว์ต้องการโชว์ความรวย สะท้อนให้เห็นถึงความยึดมั่นในปรัชญา value investing หมายความว่า Warren Buffett ยังเน้นนะครับว่าต้องย้ำเรื่อง การลงทุน ที่มี ดัชนี ตัวเลขวัดจริงๆว่ามันมีคุณค่าจริงไม่ใช่การ speculate การเก็งกำไร ไม่ใช่การปล่อยข่าวไม่ใช่การดูการขึ้นลงของหุ้นประจำวันไม่เอาเอา value คุณค่าของหุ้นตัวนั้นผลประกอบการบริษัทนั้นธุรกิจบริษัทนั้นมีโอกาสมีอนาคตหรือไม่แข่งขันได้หรือไม่ผู้บริหารซื่อสัตย์สุจริตจริงจังหรือไม่ อนาคตของธุรกิจนั้นไปได้หรือไม่นี่เขาจะเน้น value investing และต้องเน้นการบริหารที่เน้นการถ่อมตัวความซื่อสัตย์สุจริตและผลประโยชน์ระยะยาว เป็นหลักการซึ่งตรงกันข้ามกับแนวคิดการเงินที่เน้นการเก็งกำไรทุกวันนี้เขาเน้นการ เก็งกำไรเช่นคริปโตเคอเรนซีการเทรดที่ใช้เวลาสั้นๆ Warren Buffett บอกอย่าเป็นอันขาดอย่าใช้วิธีนี้เป็นอันขาด มรดกที่ สมบูรณ์ทั้งทางด้านการเงินและการกุศล หมายความว่า Warren Buffett ทิ้งมรดก ที่สมบูรณ์การเงินลงทุนและการกุศล เขาจะบริจาคหุ้นมูลค่ามหาศาลนะครับอย่างต่อเนื่อง และเขาย้ำถึงความมุ่งมั่นของเขา Giving Pledge เขาเคยประกาศรับปากว่าจะมอบหุ้นสิ่งที่เขามีเนี่ยให้กับการกุศลหมดเลยลูกๆเนี่ยให้เล็กน้อยเพียงพอที่จะไปต่อยอดเท่านั้นแต่จะไม่ให้ลูกสบายเกินไป แต่คืนให้กับสังคม แล้วก็ให้แน่ใจว่าความมั่งคั่งที่เขาสร้างขึ้นมานั้น จะถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ใช่เพื่อ ใครคนใดคนหนึ่งแม้แต่ตระกูลตัวเอง เป็นการตอกย้ำว่ามรดกของบัฟเฟตต์ไม่ใช่แค่การสร้างความมั่งคั่งให้กับ บริษัทเบิร์กไชร์หรือ ครอบครัวตัวเองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการเปลี่ยนความมั่งคั่งนั้นให้เป็นพลังเพื่อสังคม นี่ น่าจะเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากสำหรับ คนที่ถือว่า เป็นนักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งของโลกทีเดียวครับ อาจารย์เอคงจะติดตามมาตลอดเป็นยังไงครับการอำลาก้าวลง ของ Warren Buffett อาจารย์เอมองว่านี่คือการเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่นและที่ทรงพลังมากแค่ไหนครับ อาจารย์เอ
ได้เลยคุณสุทธิชัย มีข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการการเงินโลกเลยครับ เมื่อ Warren Buffett นักลงทุนระดับตำนาน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเทพพยากรณ์แห่งโอมาฮาได้ออกมาประกาศเรื่องที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับอนาคตของเขาเองครับ แล้วประโยคเดียวสั้นๆ เนี่ยแหละครับ ที่สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งวงการการเงินเลยคำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือ เอ๊ะ แล้วคำว่าเงียบหายไปที่เขาพูดถึงเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ครับ คือจะวางมือแบบถาวรไปเลย หรือว่ามันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าคำว่า เงียบหายไปที่ว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไร คือต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่การหายตัวไปแบบ100%นะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทครั้งสำคัญมากๆ หลังจากที่เขาบริหารงานมานานกว่า 60 ปีเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจครับ อย่างแรกเลยคือตำแหน่ง CEO สิ้นปีนี้เขาจะลงจากตำแหน่งแล้ว แล้วก็จดหมายประจำปีที่นักลงทุนทั่วโลกรออ่านกันเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นคนอื่นเขียนแล้วครับ แต่
ใช่
เดี๋ยวก่อน เขาไม่ได้หายไปไหนซะทีเดียว เขายังจะถือหุ้น Class A ซึ่งเป็นหุ้นที่มีสิทธิออกเสียงสูงไว้อยู่ แล้วก็จะยังเขียนจดหมายเรื่องการกุศลเหมือนเดิม พูดง่ายๆก็คือ
อืม
เขาจะเปลี่ยนจากการลงมาคุมงานเองทุกวัน ไปเป็นการดูแลภาพรวมจากเบื้องหลังแทนครับ แต่ว่าเรื่องราวไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
อืม
เพราะในจดหมายฉบับเดียวกันนี้เนี่ย บัฟเฟตต์ไม่ได้แค่ประกาศเรื่องการเปลี่ยนแปลงบทบาท แต่เขายังได้ทิ้งสิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นปรัชญาสุดท้ายและคำเตือนที่สำคัญมากๆเอาไว้ด้วย ซึ่งมันเจาะลึกลงไปถึงแก่นความคิดของเขาเลยแหละครับ
อืม
นี่แหละครับ
อืม
คือหัวใจของคำเตือนของเขาเลย บัฟเฟตต์กำลังชี้ให้เห็นถึงต้นตอของปัญหาความโลภในโลกธุรกิจ ว่ามันไม่ได้มาจากความอยากได้เงินเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับดักทางความคิด
อืม
ที่ผู้บริหารระดับสูงมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่รวยกว่าอยู่เสมอ ใช่เลยครับ
อืม
บัฟเฟตต์ตอกย้ำเลยว่าสองอย่างเนี้ยมันมาคู่กัน เขาเชื่อมโยงอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวของมนุษย์เรา อย่างความอิจฉา เข้ากับความโลภในโลกธุรกิจแบบตรงๆเลย ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่แทบจะแยกกันไม่ออกเลยครับ
อืม
แล้วเพื่อจะบอกว่าเขาไม่ได้ดีแต่พูดนะครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ 1,300 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าหุ้นที่เขาเพิ่งบริจาคให้กับมูลนิธิของครอบครัวไปเมื่อเร็วๆนี้เอง มันคือการกระทำที่สวนทางกับคำว่าความโลภอย่างสิ้นเชิง และแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขาพูดจริง ๆ เรื่องทั้งหมดนี้ ทั้งคำเตือนเรื่องความโลภ ทั้งการบริจาคครั้งมหาศาล มันทำให้เราต้องมองภาพที่ใหญ่ขึ้นครับ ว่ามรดกทางความคิดที่บัฟเฟตต์กำลังจะทิ้งไว้ให้โลกการลงทุนเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และมันจะยังคงอยู่ได้ยังไง ในโลกการเงินยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ฝั่งซ้ายคือวิถีของบัฟเฟตต์คือการคิดยาวๆ มองที่คุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจ ส่วนฝั่งขวา โอ้โห การเงินยุคใหม่ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรอย่างคริปโต หรือการเทรดที่ตัดสินแพ้ชนะกันในระดับเสี้ยววินาที มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ วิสัยทัศน์นี้มันสุดยอดมากเลยนะครับ คือเขาไม่ได้มองว่าบริษัทของเขาเป็นแค่เครื่องมือทำเงิน แต่มองว่าเป็นสินทรัพย์ของชาติ ซึ่งมันหมายความว่าบริษัทต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม และเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวด้วย ไม่ใช่แค่การทำกำไรสูงสุดในระยะสั้น และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้พวกเราได้คิดกันต่อครับ ว่าในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ ปรัชญาการลงทุนแบบมองยาวๆของบัฟเฟตต์เนี่ย มันจะยังใช้ได้อยู่ไหม จะยังสู้กับความเร็วของโลกยุคใหม่ได้หรือเปล่า เป็นอนาคตของโลกการลงทุนที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะ ขอส่งต่อให้คุณสุทธิชัยดำเนินรายการต่อไป
ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก ๆ เพราะว่าจุดเด่นของ Warren Buffett เนี่ยเขาเป็นนักลงทุนแนวคุณค่านะ value investing และเขาได้รับอิทธิพลจากเบนจามินเกรแฮม ซึ่งเป็นนักลงทุนก่อนหน้าเขาที่ใช้หลักว่าเอาคุณค่าของหุ้น ผลประกอบการของจริง อย่าใช้วิธีเก็งกำไร แนวคิดการซื้อหุ้นที่มีมูลค่ามากกว่าราคาที่จ่าย โดยเน้นคุณภาพของธุรกิจมากกว่าการเก็งกำไรระยะสั้น จุดแข็งอีกจุดหนึ่งของ Warren Buffett คือยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานของความรู้และความเข้าใจ เน้นเสมอว่าอย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ผมจำได้เลย ใครที่ติดตาม Warren Buffett never invest in the business you cannot understand ถ้าคุณไม่เข้าใจธุรกิจนั้น อย่าเข้าไป อย่าซ่า อย่าเข้าไปลงทุน เจ๊งลูกเดียว และก็ยังเน้นนะครับว่าให้รู้จักวงจรความสามารถของตัวเอง Circle of Competence แปลว่าอะไร วงจรความสามารถของตัวเองคือขอบเขตของสิ่งที่คุณเข้าใจอยู่ตรงไหน คุณรู้แค่ไหน อย่านึกว่าตัวเองเก่ง อย่านึกว่าตัวเองฉลาด ถ่อมตัวเอาไว้ เรียนรู้ศึกษาหาข้อมูล วิเคราะห์นั่น อีกหัวใจหนึ่งของ Warren Buffett คือถือยาวครับ ระยะยาวเป็นกุญแจสำคัญของ Warren Buffett บอกว่ายิ่งถือธุรกิจดีไว้ยาวๆยิ่งดี บอกว่า our favorite holding period is forever <laughs> บอกว่าจะมีคนถามว่าคุณถือหุ้นเนี่ยยาวเท่าไหร่ถือว่าดีที่สุด Warren Buffett บอก ช่วงระยะเวลาที่เราถือหุ้นยาวนานที่สุดดีที่สุดคือ forever ตลอดไปไม่ขาย ยิ่งถือนานยิ่งดี สำคัญอีกข้อหนึ่งครับ ที่ Warren Buffett สอนคนที่สนใจจะเรียนรู้วิธีลงทุนอย่างชาญฉลาดคือวินัยครับ วินัยทางอารมณ์และจิตวิทยาการลงทุนครับ Warren Buffett บอกว่าต้องบอกว่าความกลัวและความโลภเป็นศัตรูของนักลงทุน คือ กลัว หุ้นตกกลัวเทขาย และก็พอ หุ้นขึ้น โลภกลัวจะซื้อไม่ทันไล่ซื้อ นี่คือสองปัจจัยที่ทำให้คนเล่นหุ้นขาดทุนตลอด ความกลัวและความโลภเป็นศัตรูของนักลงทุน ควรมีสภาวะจิตใจที่มั่นคง ไม่หุนหันพลันแล่นครับ อีกข้อหนึ่งที่ Warren Buffett แนะนำเสมอคือคุณธรรม ชื่อเสียงและพฤติกรรม อย่าหลอกคน อย่าหลอกลวง บัฟเฟตให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์และความมีชื่อเสียงและการเลือกอยู่กับคนดีกว่าเขา It takes 20 years to build a reputation and 5 minutes to ruin it. บอกว่า บางทีใช้เวลา 20 ปีสร้างชื่อเสียงอะไรขึ้นมาสำหรับตัวเอง แต่เชื่อไหมว่าภายใน 5 นาที คุณทำลายให้มันล่มสลายไปได้ ถ้าคุณ คิดอะไรผิดทำอะไรผิดไม่ระวังรักษาคำพูดรักษาชื่อเสียง คำคมคมที่โดดเด่น ของ Warren Buffett Rule number one, never lose money. Rule number two, never forget rule number one. กฎเหล็กข้อที่หนึ่งอย่าเสียเงิน อย่าสูญเสียเงิน กฎเหล็กข้อที่สองอย่าลืมกฎข้อที่หนึ่ง ย้ำเรื่องการรักษาเงินลงทุนเป็นอันดับแรกก่อนจะหวังผลกำไร อีกข้อหนึ่งประโยคเด็ดๆ ที่ Warren Buffett มักจะพูด "Price is what you pay, value is what you get." แปลว่าราคาคือสิ่งที่คุณจ่าย แต่มูลค่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณได้รับ ฉะนั้นแยกให้ถูกนะคำว่า price กับ value ราคากับคุณค่า ราคาคือสิ่งที่คุณจ่าย มูลค่าคือสิ่งที่คุณได้ ความหมายคืออย่าโฟกัส อย่ามุ่งเน้นแค่ราคา ต้องดูว่าคุณได้อะไรจริง ๆ จากการลงทุน ราคาไม่ใช่ตัวชี้ขาด value คุณค่าคือตัวชี้ขาด อีกประโยคนึงผมจำได้ Warren Buffett พูดอย่างนี้ "It's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price."
Warren Buffett บอกซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคายุติธรรมเนี่ยดีกว่าซื้อบริษัทที่แค่พอใช้ในราคาที่ดีเยี่ยม เอาบริษัทที่ยอดเยี่ยม แต่ซื้อราคายุติธรรม ดีกว่าซื้อบริษัทที่ so so อย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย แต่ว่าราคาดีเยี่ยมคือราคาแพงหูฉี่ความหมายคือเน้นคุณภาพของธุรกิจมากกว่าดีลราคาถูกแต่คุณภาพต่ำนะ อย่านึกว่าถูกแล้วก็ดีเสมอไป วัดที่คุณค่า อีกประโยคนึงผมว่าเด็ดมาก Warren Buffett บอก be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful อันนี้เด็ด คำว่า fear กับ greed ความกลัวกับความโลภนี่แหละ Warren Buffett สอนว่าจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภ และจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว แปลว่าอะไร ให้คิดต่างจากคนส่วนใหญ่ คิดต่างจากคนส่วนใหญ่ ลงทุนตรงจังหวะที่ มีโอกาส เพราะว่าคน อื่นเวลากลัวก็จะเททิ้งขายนั่นแหละ เราจงโลภตอนนั้น แต่อย่าไปโลภ และก็ เวลาคนอื่นกลัว เราก็เจ๊งไปด้วย แล้วก็อีกประโยคหนึ่งครับ Warren Buffett the most important investment you can make is in yourself บอกว่าการลงทุนที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนกับตัวคุณเอง แปลว่าอะไร แปลว่าเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นตลอดเวลา เพราะนั่นคือทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดที่มีคุณค่ามากที่สุด แล้วประโยคนี้ ที่ เด็ดขาด It takes 20 years to build a reputation and 5 minutes to ruin it. If you think about that, you will do things differently. คุณอาจจะใช้เวลา 20 ปีนะ เพื่อสร้างชื่อเสียง และอาจจะใช้แค่ 5 นาที ทำลายมันหมดสิ้นเลย ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณจะทำ อะไร ต่างๆออกไป หมายความว่าคุณจะไม่ทำอะไรเหมือนเดิม คุณจะไม่ทำอะไรเพียงแต่อยากได้รีบด่วน แต่คุณจะ ใช้มัน คุณจะศึกษาพิจารณาอย่างถ่องแท้ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเช้าวันนี้ครับ